สมยศเจริญยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอตัวโครงสยามพัฒนะคะ จากที่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานวันนี้ขอเอ่อไลฟ์สดเกี่ยวกับโครงสยามแล้วก็มีเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อย่างที่ติ๊กลงในคลิปไว้เมื่อวานจะเป็นตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทกับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ดี ไอ นะคะ เป็นตัวไฟใหญ่ทั้งคู่เลยโครงสยามพัดตัวนี้มาพร้อมกับล้อเหล็กนะคะ ล้อเหล็กวงยี่สิบแปดใบสามครึ่ง ตัวนี้จะเป็นวงล้อเล็กนะคะ จะไม่ใช่วงล้อใหญ่ ไปพร้อมกับโครงสยามเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจโครงสยามพัดนะคะตัวนี้เป็นตัวโครงเดิมๆใช้งานน้อย เดี๋ยวติ๊กต้องขยับโทรศัพท์นิดนึงเพราะว่าถ่ายไม่ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ถ่ายเอง ตัวโครงสยามอะค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวใช้งานน้อยอ่าสีเดิม เดี๋ยวติ๊กขยับให้ดู สีเดิมนะคะ อกเดิมอ่าสติกเกอร์เดิมเดิมทั้งหมดเลยค่ะ ดูตัวประกับตัวล้ออ่าตัวประกับตัวน็อตนะคะ แล้วก็ซองผานด้านหลัง ไม่สึกนะคะ ใช้งานน้อย ดูสีดูอ่าเกี่ยวกับตัวแขนค่ะ สีเดิมทั้งหมดเลยค่ะเป็นตัวเกียร์กลางนะคะ พร้อมใช้งานนะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่สมยศเจริญยนต์ได้เลยค่ะ หรือว่ากดหน้าลิงก์ติ๊กเลยนะคะ จะมีเพจสมยศเจริญยนต์ กดเข้าไปที่ลิงก์เพจสมยศเจริญยนต์ได้เลยนะคะ หากสนใจสินค้า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สีเดิมหมดเลยนะคะร้านไม่ได้เก็บสีเลย สีเดิมทุกอย่างเดิมหมดค่ะ โครงนี้สวยมากสภาพ อ่า ดีมากเลยค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ เดี๋ยวติ๊กเปิดดู อ่า เปิดให้ดูด้านบน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ เมื่อวัน เมื่อวันก่อนก็ถ่ายรูปตัวนี้ไปแล้ว แต่ว่ายัง ยังไม่ได้เปิด ดียังไม่ได้ใส่ตัวครอบ อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูอกแป๊บนึง เนี่ยค่ะอ่ะ เดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ <laughs> เอฟ ซี นครสวรรค์อ่านี่นะคะ เดิมนะไม่ได้ทำสีเลยค่ะ เมื่อวันก่อนที่ติ๊กถ่ายให้ดูก็คือกำลังล้างอยู่ แต่ตอนนี้ล้างเสร็จแล้วค่ะ เราต้องถอดพวกอ่า อะไรเงี้ยค่ะ ออกมาเพื่อทำความสะอาด พอดีไม่มีคนถ่ายให้ก็เลย ช้านิดนึงอ่ะโอเค เดี๋ยวติ๊กใส่ไว้เหมือนเดิม มาพร้อมกับล้อวงยี่สิบแปดใบสามครึ่งนะคะ หากลูกค้าท่านใดไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะคะล้ออ่ะแต่ราคาเดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ก็แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าต้องการเฉพาะโครง ที่เขาใส่ ตอนนี้โครงสยามพัฒน์ที่ร้านจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะคะ พอดีเมื่อวานขายได้ตัวหนึ่งแล้ว จากตอนแรกมีเจ็ดขายไปสองแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือห้า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สมยศเจริญยนต์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ เบอร์นี้จะมีไลน์นะคะ แอดไลน์ได้เลย หรือว่าจะกดที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ของติ๊กก็ได้ หน้าโปรไฟล์มันจะมีอ่า เขียนว่าอ่า Facebook อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือกดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บจะลิงก์มันเข้ามาที่เพจเลย หรือจะกดไปที่ YouTube ก็ได้ ตัว YouTube ของติ๊กก็จะเป็น YouTube สมยศเจริญยนต์เหมือนกัน กดเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ มันจะมีคลิปย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นคลิปการแต่งเครื่องที่ลูกค้าเอาเครื่องมาให้บิวมาให้แต่ง หรือว่าจะเป็นคลิปเครื่องเดิมๆโครงเดิมๆ ลูกค้าต้องการกี่แรงก็เข้ามาเลือกรายละเอียดดู มีแต่ตอนนี้เก้าแรงไม่มีแล้ว มีตั้งแต่สิบแรง สิบเอ็ดแรงตัวสิบสองแรงติ๊กไม่มีเลย หมดแล้ว <laughs> ก็จะมีสิบสี่แรงค่ะ ถ้าเป็น อาร์ ที นะ แต่ถ้าเป็นตัวยันม่าค่ะ ยันม่าติ๊กจะมีอยู่แค่ สามรุ่น ก็คือจะเป็นตัว วาย เอ็ม ตัว แอล เอ็ม แล้วก็ตัว ดี ไอ ดี ไอ ก็จะเป็นเครื่องเล็กอะค่ะ ดี ไอ ก็จะเป็นตัวสิบแรงอ่าตัว วาย เอ็ม ก็จะเป็นตัวสิบแรงครึ่ง อ่าแล้วก็จะเป็นตัว อ่าเจ้าโลกตัว แอล เอ็ม แอล เอ็ม ก็จะเป็นสิบแรงครึ่ง คือเครื่องใหญ่ก็ยังยังไม่มีเข้ามาเลยค่ะ คือถามว่าเครื่องมันหาง่ายไหมมันก็หายากพอสมควรในเครื่องที่เป็นสภาพดีๆนะคะ เพราะว่าติ๊กค่อนข้างจะเลือกเครื่องนิดนึง เวลาจะเอาเข้ามาส่วนเรื่องโครงอะค่ะ โครงสยาม อ่ารับรองได้เลยว่าเป็นโครงเดิม แล้วก็สีเดิม แต่ถ้าตัวไหนมีการทำสี หรือว่าเป็นโครงตามสภาพเนี้ยค่ะ ติ๊กจะแจ้งก่อน อย่างอ่าเมื่อช่วง อาทิตย์ที่แล้ว มันจะมีโครงที่เป็นโครงตามสภาพ คือติ๊กไม่ได้ทำสีด้านบน มันจะมีอ่ารอยของสนิม ที่กัดกินตรงแขน คือสีอะค่ะ สีเดิมมันหลุดล่อนออกไป อาจจะเป็นเพราะด้วยการใช้งานของเจ้าของเดิม หรือว่าการเก็บรักษา มันอาจจะทำให้สีตรงนี้ค่ะ คือมันหายไป ติ๊กก็เลยขายตามสภาพ ส่วนตัวอกอะค่ะ ของตัวที่แล้วที่ขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย คือมันจะมีรอยของคราบอ่า น้ำที่อาจจะเป็นพวกน้ำบาดาลหรือน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันเป็นรอยกัดกร่อน ของสีออกไปคือสีมันจะไม่สวยมันจะเหลืองอะเป็นคราบอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่แบบเป็นสนิมใหญ่กัดแล้วมีปัญหานะไม่ใช่แบบนั้นก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างคือโอเคใช้ได้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งตัวประกับซองผานแล้วก็ตัวเพลาไม่คอดนะคะเพลาของโครงสยาม พัด ทุกตัวที่ติ๊กมีอยู่นะตอนนี้ก็คือไม่มีเพลาคอดเลยสามารถใช้งานได้ถ้าลูกค้าภาคกลางหรือว่าภาคเหนือค่ะอย่างภาคเหนือตอนล่างอะไรเงี้ยที่ต้องการจะเอาไปใช้งานเกี่ยวกับลงนาใส่เครื่องใหญ่บางคนก็เอาโครงไป เปลี่ยนตัว taper ของตัวประกับนี้ใหม่เพื่อที่จะให้ยึดเข้ากับล้อใหญ่ที่เราจะใช้งานให้ให้มันดีขึ้นคือมันจะได้ไม่ไปกัด กัดกับไอตัวตัว taper นี้กับตัวล้อแล้วทำให้หลุดหรือว่ามีปัญหาสึกง่ายอย่างเงี้ยค่ะอย่าง ช่วงอาทิตย์ก่อนติ๊กไปส่งหันคาคือเห็นที่ลูกค้าทำไว้ก็คือโอเคมันเห็นแล้วมันก็สวยอะค่ะแต่คราวนี้แต่ถ้าเป็นตัวที่กลึง taper มาแล้วสำหรับโครงอะติ๊กมีเข้าเมื่อช่วงก่อนแต่ช่วงนี้ไม่ได้มีเข้าเลยค่ะเพราะว่าบางทีอ่าลูกค้ามองว่ามันไม่เดิมติ๊กก็เลยไม่ได้เอาเข้าอาจจะถ้าเดิมก็คือเดิมเลยเดิมแบบนี้เลยค่ะ รถลูกอะไรครับ ลูก ไม่เข้าใจอะค่ะรถลูกอะไร ตัวนี้โครงสยามค่ะ ลูกอะไร พี่ขยาย ขยายความนิดนึงค่ะรถลูกอะไรหนูไม่เข้าใจอะ พร้อมล้อนี้นะคะ อ่า โครงสยามพัดตัวนี้พร้อมวงล้อยี่สิบแปดใบสามครึ่งนะคะอ่าใบยังสวยอยู่เลยนะคะตัวนี้ หรือถ้าลูกค้าต้องการจะ turn นะคะอ่ามีโครงอะไรอยู่อ่าอยาก turn ไปสยามทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะหรือว่าทัก อ่าแชทเพจก็ได้หรือทักอ่าไลน์ของร้านก็ได้ค่ะเบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์นะคะอ่าโครง ชุดนี้ก็คือมีล้อเหล็กพร้อมโครงนะคะสยามพัฒน์ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ค่ะสภาพเดิมๆเลยนะคะล้อยังใช้งานได้อยู่ตามปกติถ้าเกิดว่าไม่เอาล้อเดี๋ยวเรามาคุยราคากันนะคะพี่ ถ้า เดี๋ยวดูโครงสยามเสร็จแล้วเดี๋ยวติ๊กพาไปดูเครื่อง อาร์ ที อ่าหนึ่งร้อยสิบเมื่อวานนะคะที่เอาลงในคลิปไว้แต่ว่ายังไม่ได้ติดเครื่องให้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดแล้วก็ติดเครื่องให้ชมเลยค่ะ ราคา สองหมื่นสี่พัน นะคะ ร้านอยู่ตำบลท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ โอเค ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม กดไปที่รูปติ๊กหน้าโปรไฟล์ของ TikTok ได้เลยค่ะ แล้วก็พี่กดโทรได้เลย เพราะว่าข้างหน้าโปรไฟล์ติ๊กอะจะมีเบอร์ไว้สำหรับโทร คือพี่ไม่ต้องกดเบอร์เลย พี่กดโทรได้เลย อ่า แล้วก็ มี เพจนะคะ เพจ Facebook อ่า กดไปหน้าลิงก์ค่ะ แล้วก็เข้าไปที่เพจได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ตัวนี้ คือเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัท เอาเริ่มตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทก่อนนะคะ เมื่อวานติ๊กลงคลิปไป อ่ะ มันอาจจะเห็นไม่ชัด วันนี้ขอไลฟ์สดให้ดูสภาพเลย ดูมูเล่ค่ะ สีเครื่องก็สีเดิมนะคะ เดิมทั้งหมดเลยค่ะ เครื่องไม่ได้เปิดนะคะ อุ้ย อ่ะดู ด้านหลังนะคะ น็อตไม่มีรอยเปิดเลยค่ะพี่ สีเดิมทั้งหมดเลย ก็ โอเค ให้ดูน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องใช้งานน้อยนะ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องยังสภาพดีอยู่เลยค่ะ ไม่บูบี้เลยนะคะ อ่ะ ดูสภาพโดยรวมของเครื่องค่ะ ภายนอกนะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งติ๊ก ให้ช่างติดเครื่องให้ฟัง ตัวนี้เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัทนะคะ เป็นไฟใหญ่นะ อ่า ต่อไปอีกตัวหนึ่ง เป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ดี ไอ นะคะ พัดเหมือนกันไฟใหญ่ อ่า แต่ตัวนี้เป็นระบบ Direct นะคะ เดิมนะคะ ไม่เปิดนะ สีเดิมค่ะ เดี๋ยวติ๊กเอาให้ดู สีเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ดูฝาสูบ ดูน็อตนะคะ น็อตไม่มีรอยเปิดนะคะ ยันม่ามีค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเครื่องเล็กนะคะ จะมีตัว แอล เอ็ม วาย เอ็ม แล้วก็ ดี ไอ จะเป็นเครื่องสิบแรงกับสิบแรงครึ่งค่ะ ส่วนเครื่องใหญ่ไม่มีเข้าเลยค่ะพี่ อ่ะ นี่นะคะ สภาพโดยรวม ของเครื่อง อ่า อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็น ดี ไอ น็อตถ่ายน้ำมันเครื่องก็ใช้ ยังสภาพดีอยู่นะคะพี่ ใช้งานน้อยนะคะ เครื่องตัวนี้ แหมช่างเตรียมเอาก้อนหินวะ เตรียมจะติดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ฝาหน้า ตัวนี้เป็นฝานูนนะคะร้อยสิบ ส่วนพัดตัวนี้เป็นฝาบุ๋มนะคะ เดิมนะพี่ ค่ะ สภาพสวยค่ะ โอเคเดี๋ยวให้ช่างติด เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะคะ โอเคค่ะ อ่าต่อไปตัวพัดนะคะ เมื่อกี้เป็นไดเรกนะคะ ตัว ดี ไอ อ่าตัวนี้เป็นตัวพัดไฟใหญ่นะคะ เดินเบาเสียงนิ่มนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่สมยศเจริญยนต์นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ เบอร์นี้มีไลน์นะคะ แอดไลน์เบอร์นี้แล้วโทรมาชมสินค้าได้เลยค่ะ สินค้าภายในร้านนะคะ ยังมีอีกหลายชุดที่ขึ้นไว้ แล้วก็ยังมีเครื่อง สิบ แรงถึง สิบสี่ แรงด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม นะคะ เป็นเบอร์ติ๊กเอง หรือว่ากดไปหน้าโปรไฟล์ TikTok ก็ได้ค่ะ พอกดไปหน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วว่าเอ่อมันก็จะมีที่โทรแล้วก็เป็นเพจ Facebook กดเข้าไปที่เพจก็ได้ค่ะ เข้าไปดูสินค้าจะมีสินค้าหลายตัวให้ลูกค้า ได้เลือกชมสินค้านะคะ ตอนนี้โครงสยามพัฒน์ของที่ร้านนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวสุดท้ายนะคะ ปกติ ร้านจะมีสำรองไว้ที่ร้านอยู่แล้ว เพราะว่าจะมีลูกค้าที่ใช้เกี่ยวกับโครงสยามพัฒน์โดยเฉพาะนะคะ ที่ร้านจะมีหลายราคานะคะสำหรับโครงสยามพัฒน์ถ้าเป็นตัวตามสภาพอะค่ะ คือร้านไม่ได้เก็บสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เดิมๆสภาพดีๆนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ร้านมีการเก็บสีทำสติกเกอร์ใหม่ ลักษณะนี้นะคะ จะอยู่ที่ ราคา สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ เดี๋ยวกลับไปที่โครงสยามพัฒน์ที่ติ๊กได้รีวิวไว้เมื่อกี้ นี่นะคะ สองหมื่นสี่พัน บาท เป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมสติกเกอร์เดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยค่ะ
ไม้โรงงานยังอยู่
นี่ค่ะ โอ้ใกล้เดินช้าๆหน่อย ติ๊กเดินไว พูดไวด้วย <laughs> พี่ๆบางคนอาจจะฟังไม่ทันนะคะ อ่า ตัวมาร์กโรงงานยังอยู่นะคะ อ่า ดูภายอ่า มาร์คบุเล่ก็ยังอยู่นะคะ น็อตยังสวยอยู่เลย สภาพดีค่ะ โครงตัวนี้
ไปนะนะ
สีเดิมหมดเลยนะคะ ร้านไม่ได้ทำสีเลยค่ะ เดิมหมดเลย หากพี่ๆท่านท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ ได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะโทรเปิดกล้องก็ได้นะคะ แอดไลน์แล้วโทรเปิดกล้องมาดูสินค้าได้เลยค่ะ นอกเหนือจากตัวโครงสยามพัฒน์แล้ว ติ๊กก็ยังมีโครงเหล็กรุ่นอื่นอีกเดี๋ยวเผื่อพี่จะสนใจ โครงตัวนี้พร้อมล้อเหล็กนะคะ หากพี่ท่านใดไม่ไม่เอาล้อก็ได้นะคะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันว่า ราคาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเป็นภาคอีสานภาคเหนืออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่วนต่างค่าขนส่งตามระยะทาง คือติ๊กไปส่งเอง อ่าอาจจะไม่ได้จ้างรถขนส่งไปนะคะ โอเคค่ะ ติ๊กขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ พี่วันนี้ คุยราย <laughs> คุยรายละเอียดแป๊บเดียว คือจะไม่นานมาก บางทีแบบว่าพี่ๆบางคนเขายังยังทำงานอยู่ <laughs> ยังยุ่งอยู่ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดว่ามีสินค้าเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวติ๊กมาไลฟ์สดให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ